สวัสดีครับ สบายดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ซ่อมจักรเย็บผ้า Channel ครับผม อยู่กับผมเจียจิรยุคือเก่าครับ แล้วก็ เมื่อก่อนเราจะมีชื่อตั้งชื่อว่า นกสาวสวรรค์บ่าวลาวใต้เนาะ ทีนี้เปลี่ยนชื่อมาเป็นซ่อมจักรเย็บผ้า Channel ครับผม เพราะว่าพี่ๆหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ช่อง YouTube นกสาวสวรรค์บ่าวลาวใต้หายไปไหน นี่ก็คือผมได้ทำการเปลี่ยนชื่อมาเป็นซ่อมจักรเย็บผ้าแล้วนะครับ แล้วก็สวัสดีทางแฟนเพจด้วยนะครับ แฟนเพจชื่อ เจียจิรยุสอนซ่อมจักรเย็บผ้าครับผม ฝากพี่เพื่อนๆไปกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ทีนี้มี FC ถามกันเข้ามา ถามกันเข้ามาเนาะครับว่าเรื่อง ทับวงแขนเนาะครับ ทับวงแขนหรือว่าล้มวงแขน จะได้มันผ้ามันย่นเนาะครับเนาะ FC มันถามเข้ามาวิธีทับเป็นจั่งใด ให้น้องนกทับให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่วิธีการทับก็ แล้วก็มันย่นเนาะครับเนาะ ผ้ามันย่นเป็นย้อนว่าจักรโพงเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นเพราะฟันจักรโพง ตั้งฟันจักรโพงมันบ่ดีก็เลยมันเฮ็ดให้ผ้าย่นได้เนาะครับ นี่ผมจะให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้าเพื่อนๆเอาตัวนี้เนาะ ของจักรโพงอะ ด้านข้างของจักรโพงเนาะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาตัวนี้ลงเกินไปนี่ นี่เนาะครับ ปกติผมจะตั้งอยู่ประมาณเลข 2เนาะครับเนาะ นี่เขาจะมีลูกศรชี้เข้าไปเนาะครับเนาะ นี่ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆเอาลงมาถึงเลข 3นี่สิเนาะ เลข 3 เลข 4เนี่ย ลูกศรเนี่ยครับ นี่กดลงมาสิเนาะ เลข 3 เลข 4 เลข 5 เขาจะย่นนะครับเนาะ เพราะว่าพอฟันจักรโพงเนี่ยเขาจะอ้าออกนะครับ เขาจะอ้าออก เฮ็ดให้เวลาโพงไปแล้วผ้ามันสิหุบเข้า มันย่นเข้าเนาะครับเนาะ แนะนำให้เพื่อนๆตั้งฮอดหมายเลข 2เนาะครับเนาะ จากลูกศรเขาชี้ไปนี่ เอาแค่เลข 2พอนะครับเนาะ ถ้าเลข 1เขาจะอืดเกินไป
เกี่ยวกับผ้าอยู่บ่
เกี่ยว เกี่ยวครับ ตัวนี้ถ้าเอาลงต่ำเกินไป มันอาจจะเฮ็ดให้ผ้านี่ย่นเนาะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็ฟันจักรเย็บเนาะครับเนาะ ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆตั้งฟันจักรเย็บต่ำเกินไป ฟันต่ำเนาะครับเนาะ อาจจะเฮ็ดให้ผ้านี่อืด ทับนี่บ่ไป เย็บบ่ไปเนาะครับเนาะ เขาอาจจะย่ำอยู่กับที่เนาะครับ ถ้าตั้งสูงเกินไปก็เฮ็ดให้งานเฮานี่ย่นเนาะครับเนาะ ผ้านี่ วิธีทับ ทับมาแล้วมันก็ย่นเข้านะครับ อาจจะมีส่วนคือกันเนาะ อีกอย่างหนึ่งนี่คือเสา เสาของตีนผีเนาะครับเนาะ เสาตัวนี้ ตีนผีเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาเอาขึ้นเนี่ยเนาะครับ ถ้าเฮาหมุนขึ้น หมุนขึ้นจังซี่ อาจจะตีนผีเขาอาจจะเบ้านี่ตีนผีนี่ อาจจะเบ้านะมันสิบ่หนีบผ้าเนาะครับเนาะเวลาเย็บไปอาจมันสิบ่หนีบผ้าเฮ็ดให้ตีนผีนี่ส่ายไปส่ายมาเนาะครับเนาะอาจจะต
หยิบก็บ่งาม
กลอง เย็บบ่งามเนาะครับ
หยิบบ่งามบ่มันแหน่ตีนผีคิ้วบ่ล็อก
มันบ่ล็อกมันบ่หนีบผ้าเนาะครับเวลาเรา ตั้งตัวนี้เบ้าเกินไปเนาะครับเฮ็ดให้ส่ายแล้วก็ผ้าก็ย่นได้ อันที่สองก็คือถ้าเราตั้ง หนีบเกินไปเนาะเราตั้งหนักเกินไปหมุนลงนี่ หมุนลงเกินไปนี่จังซี่ เนาะครับ
ตีนผีอืด
บัดนี้เขาก็จะหนักเกินไปเฮ็ดให้อืดหยิบก็บ่ไปเนาะครับเนาะ บางทีเขาอาจจะย่ำอยู่กับที่ก็มี ย่ำนี่เฮ็ดให้ ตีนผีกับฟันนี่กบกันหลายมันผ้าสิเป็นรอยฟันเนาะครับเนาะ ถ้าผ้าบางก็คือ ถ้าผ้าบางนี่ก็คืออาจจะขาดไปเลยก็ได้เนาะครับ งานเฮาถ้าตั้งตีนเสาตีนผีหนักเกินไป เนาะครับเนาะ
บัดนี้ ด้ายกระโดด FC ถามเข้ามาเรื่องด้ายกระโดด
โอ้ด้ายกระโดดเนี่ยเนาะครับเนาะคนถามกันเข้ามาว่าด้ายกระโดดตัวที่ว่า ตะเข็บตัวนี้เนาะครับเนาะ ตะเข็บไหล
ตะเข็บไหล่มันสูง
มาทับมาถึงตรงตะเข็บไหล่เนี่ยมันด้ายกระโดดหรือว่าด้ายขาดเนาะครับเนาะกระโดดก็คือ ไปตั้ง โรตารี่ใหม่เนาะครับเนาะ
เกี่ยวกับโรตารี่เนาะ
เกี่ยวกับโรตารี่เนาะตัวนี้เกี่ยวกับโรตารี่เพราะว่า ถ้ามันขึ้นตะเข็บสูงนี่ด้ายกระโดดนี่ก็คือ ป้ายโรตารี่อาจจะไป มันอาจจะห่างกับเข็มเกินไปเนาะครับเนาะห่างกับเข็มนี่เฮ็ดให้เฮาขึ้นตะเข็บหรือว่าเย็บผ้าหนาๆจังซี่มันอาจกระโดดได้เนาะครับเนาะ
เข็มเด้เกี่ยวกันอยู่บ่
เข็มเนี่ยก็ถ้าเข็มตะเข็มทู่นี่มันก็มีส่วนในการเฮ็ดให้ด้ายกระโดดเนาะครับ ถ้าด้ายขาดเนี่ยเข็มทู่ก็ได้ขาดได้เนาะครับแล้วก็ บางทีอาจจะโรตารี่เฮาอาจจะบาด หรือว่าเข็มไปชนเอากับโรตารี่วงเดือนเฮานี่เฮ็ดให้เขาเป็นเหมือน เป็นอะไรเป็นใบเลื่อยนะครับ อาจจะ บาดได้ เฮ็ดให้ด้ายเฮานี่ขาดได้เนาะครับเนาะซึ่งวิธีตั้งโรตารี่ตั้ง ฟันหรือว่าตั้งตีนผีสิผมก็ได้ลงไว้หลายคลิปแล้วเนาะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆว่าที่เลื่อนเบิ่งได้เลยเนาะครับเนาะหรือว่าหาบ่เจอหาบ่เห็นก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เบิ่งใหม่เนาะครับเนาะอย่างละเอียดเลยเนาะครับ
นี่เวลา ทับแขนเนาะเวลาทับแขน
วิธีทับแขนมันให้น้องนกอธิบายเนาะครับ
เวลาทับแขนเนี่ยเราสิบ่ดึงผ้าเนาะเพื่อนๆดึงผ้าลงมาแบบนี้ มือข้างนี้ต้องดันผ้าขึ้นไปข้างบน
มือซ้ายด้านผาไปข้างบนเนาะครับ
แม่น
นี่ครับ
ดันผ้าไปข้างบนพยายามให้ผ้านี่มันตึงมันตึงมันเรียบ
เรียบเนาะมันตึง
ถ้า ส่วนใหญ่ก็บางเทื่อก็อาจสิเป็นนำมือเราคือกัน ที่ว่าเฮ็ดให้มันเป็นเกลียวอยู่นี่หั้นนะ เป็นนำมือเราคือกัน มือข้างนี้ยู้ขึ้น
มือข้างขวาก็ มือข้างขวากับประคองผ้าเนาะครับเนาะ
มือข้างขวาประคองผ้า
ประคองเฉยๆแต่บ่ให้ดึงผ้าเนาะครับถ้าดึงผ้าเพราะว่ามือซ้ายอาจสิดันไปขึ้นไปข้างบนมือขวาถ้าดึงมาลงมาข้างล่างงานก็อาจสิเป็นเกลียวบิด
แม่น
หรือว่าเป็น
เพราะว่าแขนมันโค้งเด้แขนมันโค้งเวลาเฮาทับนี่มือข้างนี้เฮาก็ต้องดันไปแบบนี้โค้งโค้งไปนำผ้าแบบนี้พยายามข้างนี้ให้เฮาดึงแล้วก็ให้มันตึงตึงแล้วก็ดันผ้าขึ้นไปเทิงเวลาจักรมันวิ่งแบบนี้นะจักรมันวิ่งมือเฮาก็ไปนำตามจังหวะจักร
เนี่ยตีนผีเนาะโอ้สวยสวย
ผ้ามันก็สิตรงบางเทื่อก็ขึ้นนำจังหวะมือเฮาคือกัน มือเฮาที่เฮาประกบผ้าอยู่หั้นน่ะแบบคันเฮาดึงผ้าอิหยังแบบนี้นี่ผ้ามันก็สิย่นเพื่อน
ครับผม
ๆนี่
อีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะที่ผมอยากจะแนะนำก็คือตีนผีตีนผีที่เอามาทับวงแขนเขาจะมีหลายตีนผีเนาะครับเนาะอาจจะมี3-4แบบเนาะวิธีทับ เดี๋ยวผมจะหาตีนผีมารีวิวมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังใหม่อีกครั้งเนาะครับเนาะฝากเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวนกอธิบายเรื่องตีนผีเนาะตีนผีคิ้วทับวงแขนตัวนี้เนาะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆตั้งล้มวงแขนใหญ่แบบนี้เนาะให้เอาเข็มนี่สิดมาทางนี้
สิไปทางเงิน
สิด
อ๋อสิด
สิดมาทางซ้ายมือ แต่ว่าบ่ให้มันติดเกินไปเด้อเพื่อนๆแบบว่าให้ถ้ามันติดตีนผีเกินไปนี่ตีนผีมันด้ายมันสิขาดต้องให้เว้นน้อยหนึ่ง
เพราะว่าเข็มไปเบียดกับตีนผีเกินไปอาจเข็มอาจจะห่อนเนาะครับเข็มห่อนเนี่ยมันก็ได้ขาดเนาะ
แต่ว่าบ่ให้ตั้งครึ่งกลางถ้าสมมุติว่าตั้งตีนผีครึ่งกลางนี่เวลาเฮาหยิบนี่ตีนผีมันแบบเวลาเฮาทับคิ้วนี่ช่วงนี้มันสิลีบมันสิส่ายไปส่ายมาแบบเวลาเฮาทับแล้วมันมักส่ายไปส่ายมามันสิลีบ
ถ้าเฮาตั้งเข็มนี่ตรงกลางตีนผีจังซี่เนาะครับเนาะ
ถ้าวงแขนบ่เสมอ
มันสิบ่เสมอ
มันบ่เสมอมันบ่ตรงงาม
สิบิดสิตกร่องตกหยัง
แม่นเวลาคือที่นกเย็บให้เบิ่งนี่นกเย็บช้าๆนี่นกเย็บให้เพิ่นๆเบิ่งแต่ว่าเวลาเฮาเย็บงานจริงเนี่ยเฮาต้องเย็บไวเฮาเย็บไวแบบเวลาเฮาเย็บไวแล้วมันสิ
มัน
มันสิเอียงซ้ายเอียงขวาเนาะมันสิจักสิว่าจังได๋เจือกบ่
เออ
มันสิเจือกมันสิอันนี้
เป๋ไปเป๋มา
เป๋ไปเป๋มาเฮาต้องตั้งให้มันสิดมาทางนี้
เอาลองไปไว้จักบาทจักตัวมั้ง
แล้วก็ ຄືບອກຕັ້ງແຕ່ຕຳບິດເນາະ ເວລາເຮົາຕັ້ງຕີນຜີຄິ້ວ ເຮົາຕ້ອງ ອັນນີ້ສຳຄັນທີ່ສຸດ ຫຼັງຈາກເຮົາຕັ້ງເຂັມແລ້ວ ຕັ້ງເຂັມໃຫ້ມັນຊິດມາທາງນີ້ແລ້ວ
เสาตีนผี
ເສົາຕີນຜີສຳຄັນ
จะปรับ
ຖ້າຫາກວ່າເຮົາເອົາຂຶ້ນເກີນໄປນີ້ ມັນກະຊິແບບ
เบาเนาะ
ເບົາ ເບົາ ມັນລອຍ ລອຍແລ້ວມັນກະຊິບໍ່ກັ້ນ ມັນຊິບໍ່ກັ້ນຜ້າໂຕນີ້
ไอ้ตัวกั้นเนี่ย ตัว
ແມ່ນ
กั้นริมมันเนี่ย
ມັນຊິບໍ່ກັ້ນຕີນຜີ ພໍມັນບໍ່ກັ້ນຕີນຜີ ເຮົາຫຍິບມັນກະສ່າຍໄປສ່າຍມາ ມັນກະບໍ່ງາມຫັ້ນນະ ແຂນ ແມ່ນ ຖ້າຫາກວ່າເຮົາຕັ້ງເນີ້ຍ ຖ້າເຮົາຢາກໃຫ້ມັນກັ້ນ ເຮົາກະຊິເອົາລົງ ຖ້າເຮົາເອົາລົງເກີນໄປນີ້ ມັນກະຊິແບບມັນແໜ້ນ ທັບໄປມັນກະອືດ ທັບບໍ່ໄປ ບາງເທື່ອກະເຮັດໃຫ້ຜ້າย่ນ ເພາະວ່າມັນຈ່ອງຜ້າເດ້. ແຕ່ກະທັງໝົດທັງມວນກະຂຶ້ນຢູ່ກັບອັນນີ້ນຳນີ້ແຫຼະ
ฟัน
ຕັ້ງຟັນ ຖ້າຕັ້ງຟັນດີມັນກະອັນນີ້ເນາະ ມັນກະດີ.
นี่เอาแบบยาวๆ จักบาทนะ เนาะครับ
ປະມານນີ້
บ่มีปัญหาเนาะครับ วิธีการฮู้จักจังหวะของการวางมือเนาะ ก็ประคองผ้าเนาะครับเนาะ ก็เย็บไวได้ สวยงามเนาะครับ
ก็ต้องลອງແບບປັບໄປປັບມາຫັ້ນແຫຼະ ເວລາທີ່ນົກເຢັບແຕ່ລະເທື່ອກະປັບໄປປັບມາ ໝູນໂຕນີ້ຂຶ້ນ ໝູນໂຕນີ້ລົງ ອີ່ຫຍັງແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ດຽວເຮົາປັບວ່າເວລາເຮົາເຢັບແລ້ວມັນ ຈັກມັນທ່ຽງ.